สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 มกราคมครับ 2565 ก่อนหน้านี้นะครับที่ทำงานผมมีพี่ๆน้องๆที่ทำงานเนี่ยเริ่มติดโควิดกันหลายคนครับ นะฮะภายในระยะเวลาแค่ 3 วันเนี่ยติดกันถึง 5 คนนะฮะเพราะฉะนั้นที่บริษัทเขาก็เลยบอกว่า ต้องหยุดงานเพื่อเป็นการรักษาตัวเองและไม่เป็นการรับเชื้อและถ้าเกิดว่าตัวเองเป็นจะได้ไม่ต้องไปแพร่เชื้อให้คนอื่นนะฮะ หลังจากที่หยุดมา 1 วันผมก็ ATK ตอนเช้าไปก็ผลก็เป็นลบนะครับก็ไม่มีอะไร แต่ว่าอาการที่ผมเป็นอยู่เนี่ยก็มันรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวครับเหมือนคนเป็นหวัดนะฮะจะมีไอบ้างเล็กน้อยทั่วๆไปก็ยังคิดว่าตัวเองไม่น่าจะเป็นอะไรมั้ง นะฮะจนมาวันที่ 21 เมื่อเช้านี้ครับตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วก็เลยลอง ATK เข้าไปดูนะครับผลก็ ปรากฏ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ ขึ้น2ขีด ขึ้น2ขีดก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าผมติดโควิดนะฮะแน่นอนครับทุกคนที่พอรู้ตัวว่าติดโควิดในครั้งแรกเนี่ยต้องตกอกตกใจแน่นอนครับ แต่ตัวผมเองนั้นก็เป็นนะฮะก็สตันไปสัก5วิ10วิแต่ทีนี้เราก็ต้องมานึกว่าคนอื่นเขาก็เป็นกัน นะฮะคนอื่นเขาก็เป็นกันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ ฉันก็ดูแลตัวเองดีแล้วแต่ฉันยังเป็นจะให้ฉันทำยังไงก็อันดับแรกเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเจออาการแบบผมอันดับแรกเลยก็ค้นหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตครับ ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้สนใจเพราะเราคิดว่าเราคงไม่เป็นอะไรใช่ไหมฮะ ก็ง่ายๆครับเปิดเข้าไปใน Google ก็ search ดูเลยสปสช. 1330อะไรก็โทรกันไป ลงทะเบียนกันไป นะฮะเขาบอกว่าโทรกันยากในสมัยก่อนผมกดครั้งเดียวก็มีเจ้าหน้าที่รับเลยโอนสายไปให้เขาจะมีเจ้าหน้าที่นะครับสอบถามอาการว่า เรามีอาการอะไรก่อนหน้าไหมลักษณะเป็นยังไงไอหรือเปล่าเลยก็อธิบายเข้าไปแต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะมีอาการไอแค่เล็กน้อยเท่านั้นส่วนไข้เรื่องอะไรเนี่ย ก็ผมจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิอยู่ก็ ไม่ได้เป็นอะไรไข้ก็อย่างปกติแต่เครื่องวัดพวกนี้นะครับ บอกตรงๆเลยว่าเชื่อถือไม่ค่อยได้หรอก บางทีผลออกมาซ้ำ2ครั้งเนี่ยตัวเลขคนละเรื่องกันเลยก็มีเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ดีที่สุดหลายๆท่านแนะนำมาก็แบบที่หนีบจักแร้ฮะอย่างนั้นจะได้ผลมากกว่า ก็มาเข้าเรื่องครับหลังจากที่เราโทรไปลงทะเบียนที่ประกันสังคมขอโทษครับที่สปสช.แล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ประเมินอาการของเราว่าเราเป็นอย่างไรนะฮะเราเป็นอย่างไรบ้างอาการถ้าไม่ได้เป็นอะไรมากก็เขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มผู้ป่วยสีเขียวครับ ก็ลงทะเบียนไปเสร็จหลังจากนั้นก็มี SMS ยืนยันใส่เลขที่บัตรประชาชนนั่นโน่นนี่ไปนะฮะ ทางเขาก็แจ้งว่าภายใน6ชั่วโมงจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะฮะตอนนี้ก็รออยู่เพิ่งจะผ่านไปแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองแล้วก็ภายใน48ชั่วโมงนะครับหลังจากที่ได้กระทำงานลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่ครับเอายาเอาคู่มือการปฏิบัติตัวต่างๆนานามาให้เรา ได้ศึกษาแล้วก็ได้ตามนั้นนะฮะผมก็ยังไม่เห็นว่าหน้าตามันเป็นยังไงและหลังจากนั้นก็จะมี เจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันกับที่เอายาเอาอุปกรณ์มาให้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์วัดออกซิเจนในเลือดวัดอุณหภูมินี่นู่นนั่นแล้วก็จะมีข้าวมาให้3มื้อนะฮะมีข้าวมาให้3มื้อแต่ให้ทีเดียวเลยนะ3กล่องอะไรอย่างเงี้ยครับเจ้าหน้าที่พูดจาดีมากบริการดีมากแถมยังอวยพรให้เราหายไวๆด้วยครับ ก็ เดี๋ยวผมจะอัปเดตสถานการณ์ให้ดูแล้วกันนะครับว่าหลังจากนั้นแล้วผ่านไป6ชั่วโมง48ชั่วโมงแล้วอาการเป็นยังไงได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาค่อยดูกันก็เอาเป็นว่าที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่พอตรวจเจอ2ขีดแล้วเนี่ยตกอกตกใจแน่นอน อันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยแนะนำยังไม่ต้องบอกใครนะฮะพลายหลังจากที่เจอหลังจากหายตกใจแล้วเนี่ยคุณเข้าไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยเลยนะฮะหลังจากนั้นตั้งสติก็แจ้งหน่วยงานต้องสังกัดบอกเพื่อนแจ้งไทม์ไลน์ไปว่าเราไปไหนอะไรมาบ้างยังไงนะฮะเพื่อที่ว่าทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยจะได้สบายใจแล้วก็ถ้าใกล้ชิดกับเรามากๆเขาจะได้ป้องกันตัวไปด้วยส่วนตัวผมเนี่ยผมอยู่บ้านกับลูกเดี๋ยวผมจะต้องกั้นฉากข้างหลังเนี่ยหรือว่าให้เขาไปอยู่บ้านแม่ผมที่ฝั่งตรงข้ามก่อน เพื่อความสบายใจนะฮะส่วนอาการจะเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงก็อย่างที่บอกนะครับอย่าเพิ่งตกใจครับเราไม่ได้เป็นอะไรคนอื่นเขาก็เป็นเขารักษาหายกันเยอะแยะนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองกันไปครับสู้ๆนะครับทุกคนเราต้องผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้แน่นอนขอบคุณมากครับ